เรื่องมโนคุริโกะ ณ เมืองฮานามิ มีพระราชาองค์หนึ่งนามว่าโดโซะและพระราชินีนามว่าเบนโตะ
โดโซ
ได้มีลูกนามว่าคุริโกะ
คุริโกะ ตระกูลโกะ
พระราชาโดโซะได้เอ่ยว่า ลูกคุริโกะเอ๋ย ตอนนี้เจ้าก็อายุ10 ชันษาแล้ว เจ้าจะขอพรอะไรจากนางฟ้าทั้งสามตนล่ะ
ชิบหาย
ทันใดนั้นเอง ได้มี ได้มีนางฟ้าสามตนปรากฏกายขึ้น พระราชินีโดโซะได้กล่าวว่า นางฟ้าสามตนนี้จะให้พรแก่ลูกเมื่อลูกมีอายุครบ16 ชันษา ในขณะนั้นเองท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับถูกปกคลุมด้วยความมืดที่ยากลายเข้ามา เสียงหัวเราะที่น่ากลัวก็ดังกังวานขึ้น ในขณะนั้นเอง แม่มดปีโป้ก็ปรากฏตัวขึ้น พระราชาโดโซะนี่เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
ข้าจะมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรนั้นไม่สำคัญ แต่ข้าจะมาทำลายชีวิตของลูกเจ้า
ไม่นะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำลายชีวิตลูกข้า
ทำไมข้าจะไม่มีสิทธิ์เพราะลูกของเจ้าทำให้ข้ากลายเป็นคนที่สวยที่สุดรองจากนาง แต่ว่า ไม่มีแต่เจ้าหญิงคุริโกะ เมื่อเจ้ามีอายุครบ16 ชันษา ข้าจะให้เจ้าหญิงเสวยกระดาษจนตาย
ฮะ กินกระดาษเหรอ
ปีโป้ก็จากไป พระราชาและพระราชินีต่างปลื้มใจเป็นอย่างมาก นางฟ้า
นางฟ้าคนที่หนึ่ง ช้าก่อน
นางฟ้าคนที่สอง
มาด้วย นางฟ้าคนที่สามพวกเรา
<laughs>
เลยพวกเราจะไปบอกให้เจ้าชายที่เมืองแพทเทิร์นบ็อกมาช่วยเจ้าหญิงเอง
16 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ก็โกหก
ณ เมืองแพทเทิร์นป๊อป สวัสดีข้าเองเจ้าชายแมกนัมสงสัยละสิว่าทำไมข้าชื่อแมกนัมตอนเกิดข้าแม่ข้าเจ็บท้องตอนที่กำลังเสวยไอศกรีมแมกนัมพอดี
ไอติม
นั่นเลยเป็นที่มาของชื่อข้า และอีกไม่นานฉันจะได้พบเจ้าหญิงแห่งเมืองฮานามิแล้ว อีกฟากฝั่งหนึ่งณอีกฟากฝั่งหนึ่งณเมืองฮานามิ ในระหว่างที่เจ้าหญิงเดินเล่นอยู่ในสวน ก็ได้มีแม่มดปีโป้ หลอกล่อให้เจ้าหญิงได้กินกระดาษ เจ้าหญิงหลงตามไปและได้เสวยกระดาษจนสลบลงไป
ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุด ฉันก็ทำให้เจ้าหญิงได้หลับอยู่ในภวังค์เรียบร้อยแล้ว
ในขณะนั้นเองนางฟ้าคนที่สองได้มาเจอเข้า นางจึงได้ไปบอกนางฟ้าทั้งสามตน นางฟ้าทั้งสามได้ไปบอกให้เจ้าชายแห่งเมืองแพทเทิร์นป๊อปให้มาช่วยเจ้าหญิงโดยการ
อันนั้นชนะ
ขี่ม้าสวรรค์ เมื่อเจอกับแม่มดปีโป้แล้ว ก็ต้องผ่านด่านที่หนึ่งของแม่มดปีโป้
ด่านที่หนึ่งเจ้าต้องเจอกับยักษ์ของข้าก่อน
อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย รีบๆสู้กันได้แล้ว ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ และเจ้าชายก็ชนะอย่างง่ายดาย
ตกลงกันไว้หรือเปล่า
เจ้าต้องเจอข้า
พูดยังไม่ทันจบ เจ้าชายก็ได้เอาไม้จิ้มฟันแทงที่หัวใจของแม่มดปีโป้และเจ้าชายก็ช่วยเจ้าหญิงที่หลับไหลอยู่ในภวังค์ด้วยการหอมแก้ม
อ้า
และแล้วเจ้าหญิงก็ตื่นขึ้นมา
ตาย
เจ้าชายข้ารักท่านนะ
เจ้าหญิงข้าก็รักท่านเช่นกัน
และทั้งสองก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข
จบ